ดีครับพี่ๆเพื่อนและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ พบกับผมเกมลำพูนนะครับวันนี้ออก ล่าเฉลยกับเจ้าหลิ่วสมพรนะครับ พอดีออกฝึกนกใหม่ใกล้ๆบ้านนะครับพอดี จังหวะหลายพอดีนะครับได้ยินหลิ่วเสียงเล็กๆนะครับพอจะอัดคลิปได้สักเล็กสักน้อยนะครับขันอยู่บริเวณเสาไฟฟ้านะครับแถวๆนี้นะครับตอนนี้ผมขึ้นหลิ่วสมพรไว้แล้วนะครับนี่ นะครับ มันจะเป็นเสียงเล็กนะ นกป่านะฮะ ก็ ลืมเอาเลนซูมมาด้วยนะครับก็ตั้งกล้องพอได้เห็นนะครับพอได้ คร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรา ตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วกันนะครับพอดีตอนขึ้นนกอ่ะ ได้ยินเสียงเล็กๆคูครับแถวๆนี้แล้วก็พอเสียบเส้าขึ้นไปปุ๊บ แล้วมันก็เงียบไปนะครับ เดี๋ยวเรา ขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะข้างๆบ้านอาจจะเสียงดังหน่อยนะฮะ ก็ ดูนกดีกว่านะครับเนาะดูนกฟังเสียงนกดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับนี่ นี่นะครับเป็นพะเนียดสองชานนะครับพี่ๆเพื่อน พะเนียดสองชานนะครับ เอาละครับคร่าวๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ได้เห็นข้างบนด้วยนะครับ รอลุ้นรอชมครับ โอเคนะครับพี่ๆเพื่อน ติดเรียบร้อยนะครับ ก็ เป็นเสียงเล็กพอดีนะครับ และอีกตัวน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ก็คูเสียงเล็กๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปเสียงนะครับให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมตอนหัวคลิปแล้วกันนะครับตอนนี้คือได้ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเลยนะครับว่าจะได้ ว่าจะไอสวยประมาณไหนนะครับได้ตัวนี้ได้ตัวแน่นอนแล้วครับ เดี๋ยวเรา เอาลงมาดูตัวนะครับว่าจะรูปหล่อไหมสวยไหมนะครับ อีกตัวได้เป็นตัวเมียนะครับผมก็เดาว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวเรา เอาลงมาดูลายครับผมลงมาดูลายครับสักครู่เดียวครับ นี่ครับพี่ๆเพื่อน ได้ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ที่แรกผมคิดว่า จะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่านกต่อก็ขันโยนอยู่นั่นนะครับไม่มีตัวตอบเลยนะครับ แต่พอดีว่าผมเห็นละนะครับผมก็ตามมาหลายวันแล้วพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราใส่ไม่ตรงจุดนะครับ มาตามก็ได้ยินเสียงนะครับขันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก็ คุมอยู่ตรงนี้คลองถิ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่ผมได้ถ่ายคลิปเสียงไว้นะครับพี่ๆเพื่อน ก็ เห็นเป็นหลิ่วนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าตันจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็ฟัง ยังไงอะ ฟังไม่ได้ฟังตลอดทั้งวันนะครับเนาะฟังไม่ได้ฟังนานนะ รู้ว่าเป็นหลิ่วก็คือเอาไปลุ้นตันไม่ตันอยู่ในกรงนะครับถึงแม้ว่าเราฟังนานแต่ว่าเราเอาไปเลี้ยงนะครับ ตัวไม่ตันมันก็ไม่ตันนะครับ ตัวที่ว่าคิดว่ามันจะตันมากๆเลยครับแน่นอนตันชัวร์อะไรอย่างนี้นะก็ มาขังในกรง เป็นหลิ่วกับเป็นกุกนี่ครึ่งกับครึ่งก็มีนะครับตามที่เคยได้มานี้นะครับเนาะผมฟังพอผ่านๆเนี่ยคิดมันต้องเป็นหลิ่วนะครับตัวนี้เป็นหลิ่วตันนะ ฟังผ่านๆนะน่าจะเป็นหลิ่วตันฟันธงไว้อย่างนี้ดีกว่า นะครับ ก็ ให้ความเห็นว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ฟันธงลงไปว่า จะเป็นหลิ่วตันนะครับพี่ๆเพื่อน ก็ถ้าอาจารย์หรือพี่ๆเพื่อนท่านใดนะครับอาจจะมีประสบการณ์แบบผมนะครับโดยมากนะครับ มันจะตันจริงๆนะมีไม่กี่ตัวนะครับนกหลิ่วนี้นะแต่ผม ฟังแล้วเนี่ย นะครับก็เสียงเพราะดีนะครับเป็นกุกเดียวเสียงเล็กๆนะครับเนาะ เป็นนกหลิ่วเสียงเล็กนะครับอุ้ยผิดพูดผิดถูกๆก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบางครั้งบางทีเสียงนะครับ ข้างๆนี้นะครับข้างๆที่ผมต่อนกเนี่ยอาจจะเล็ดลอดเข้ามานะครับอาจจะเป็นเสียงที่ไม่ค่อยไพเราะหรืออะไรก็ดีนะครับ ต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปต่อ ในสวนหรือตามป่านะครับ นี่เราต่อในบ้านในหมู่บ้านนะครับเนาะเพราะว่าเห็นเป็นนกดีนกหลิ่วอย่างนี้นะก็เลย ต่อในบ้านนะครับเอานกในบ้านนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูรายละเอียดนะครับของนกนะครับ ว่าจะมีรายละเอียดตรงไหนยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ดูรายละเอียดนะครับกินข้าวเปลือกจนเต็มกระเพาะเลยนะครับ เต็มเหนียงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจับดู ตะเกียบก่อนแล้วกันนะครับ จับดูตะเกียบก่อนแล้วกัน ก็ชิดนะครับ ชิดแข็งนะครับ ชิดแล้วก็แข็งทิ่มมือนะครับ ทิ่มนิ้ว ชิดแข็งทิ่มนิ้วนะครับ นับหาง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าหากนับหางไม่เก่งเท่าอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ มือมันสั่น นะครับ ดู ขี้เหล็ก น่าจะใช่นะ สีดำๆเนี่ยนะครับ แล้วแต่ เรียกเนาะครับเนาะผมก็ไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไรนะครับ สนับปีกนะครับเนาะ แน่นนะครับ ดูแล้ว แน่นดีนะครับ อยู่ในตำราดีหรือเปล่านั้น รายละเอียดก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับตำราของผมนะครับ รู้แต่ว่ามีขาวมีดำมันจะดีอย่างนี้นะครับอุ้ยแน่แข้งจะหักนะลูก มีขาวมีดำจะดีนะครับ เดี๋ยว นะครับ ไม่มีขาวนะครับอย่างอื่นนะครับอุ้ยขน หัวขาวไหมไม่มีนะครับ นะครับ ดูแข้งครับ มือดำหน่อยกราบขออภัยด้วยนะครับ แข้งก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ นิ้วยาว โฟกัสหรือเปล่ามันใกล้ค่ำด้วยนะครับ ใกล้จะค่ำด้วยนะครับพี่ๆเพื่อน ดูครับ เล็บ นิ้วยาวนะครับเล็บไม่ยาวเล็บปกติ นี่นะครับ เล็บไม่ยาว นะครับตัวพอดีพอดีนะครับตัวพอดีพอดี ดูสอนะครับสอก็น่าจะหลิวอยู่นะหลบอุ้ยขออภัยครับ หลบใต้ตาหน่อยนะครับ บางคนเขาว่านกหลิวนี่ เวลา สอนี่จะ ลอดใต้ตานะครับ ก็น่าจะมีส่วนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องตามฟังนะครับผมที่ว่าอันรู้ถิ่นเนี่ย ก็เอานกใหม่มาฝึกแล้วครับยังไม่มีชื่อนะครับนกใหม่ผม แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเป็นจริงเป็นจังนะครับ แล้วก็เอาประสบการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวรอเก่าๆนะครับผมก็จะพยายามนะครับถ่ายคลิปลงนะครับ โชว์ ลีลานะครับโชว์ลีลาของ เขาให้ชมกันนะครับเป็นนกเสียงเล็กกุกเดียวนะครับนกใหม่ผม เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่ๆเพื่อน ก็จะมีคลิป ให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าไม่ติดไม่ขาดตรงไหนก็พยายามออกนะครับ หลังจากที่ว่าเสร็จงานนะครับเนาะ นะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากนิดหน่อยนะครับ กดติดตามนะครับ ไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากนะครับฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ ใต้คลิปนะครับจะได้เพิ่มเติมความรู้นะครับ อาจารย์ท่านอื่นท่านใดมีความรู้ที่นอกเหนือจากนี้ไปนะครับ สามารถพิมพ์นะครับ ชี้ แนะนะครับแนะนำนะครับกันมาได้นะครับผมก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเนาะถือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับถือว่าเป็นห้องเรียนนะครับถือเป็นที่เรียนรู้กันอีกหนึ่งช่องทางนะครับเนาะ ยังไงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ